ราชสำนักฝ่ายในแห่งวังหลวงประกอบด้วยสตรีกลุ่มใดบ้าง ภาพ การแต่งกายเจ้านายในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่า ราชสำนักฝ่ายใน เป็นที่ประทับหรือที่อยู่ของสาวชาววัง แต่ฝ่ายในดังกล่าวนี้ประกอบด้วยสตรีกลุ่มใดบ้าง ราชสำนักฝ่ายใน ประกอบด้วยสตรีกลุ่มใดบ้าง คุณดารณี ศรีหทัยจำแนกสตรีที่เป็นฝ่ายในไว้ในหนังสือ สมเด็จรีเยน ว่ามีด้วยกันสามกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มชั้นสูง ประกอบด้วยเจ้านายชั้นพระราชโอรสและพระราชธิดา ซึ่งประสูติและทรงได้รับการศึกษาอยู่ในพระบรมมหาราชวัง โดยพระราชโอรสจะทรงเป็น ชาววัง จนถึงพระราชพิธีโสกัน จากนั้นต้องเสด็จพระราชดำเนินออกวังไปประทับยังวังส่วนพระองค์ ซึ่งสมเด็จพระบรมชนกนาถพระราชทาน หรือประทับรวมกับพระญาติสนิทตามแต่จะเหมาะสม ภาพ พระราชธิดาชั้นเจ้าฟ้าในรัชกาลที่ห้าประทับจากซ้ายสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจันทรสรัทวานกรมขุนพิจิตรเจตจันทร์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านิพานพดลกรมขุนอู่ทองเขตขัตติยนารี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเยาวมานนฤมลกรมขุนสวรรคโลกลักษณวดี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามาลินีนพดารากรมขุนศรีสัชนาลัยสุรกัญญา สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าสุทธาทิพยรัตน์กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์ประทับยืนสมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร นอกจากนี้ยังมีเจ้านายเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงระดับหม่อมเจ้า รวมทั้งหม่อมราชวงศ์ที่เป็นกำพร้า ที่เจ้านายฝ่ายในทรงรับอุปถัมภ์เลี้ยงดูไว้ในพระบรมมหาราชวัง ทั้งยังมีบุตรหลานของผู้ดีมีตระกูลและขุนนาง ซึ่งเข้าไปอยู่ในวังเพื่อรับการศึกษาอบรมฝึกฝนวิชาที่ควรรู้ในสมัยนั้น เช่นเรื่องกิริยามารยาทการเย็บปักถักร้อยการปรุงอาหารการร้อยดอกไม้การแกะสลักและอื่นๆ เพราะเป็นที่นิยมกันว่าพระบรมมหาราชวังเป็นโรงเรียนชั้นสูงสำหรับฝึกหัดกุลธิดา สตรีที่เข้าไปเพื่อรับการศึกษาอบรมและถวายตัวรับราชการฝ่ายในเหล่านี้ จะว่าเป็นชาววังโดยการถวายตัว ภาพ พระราชโอรสและพระราชธิดาในรัชกาลที่ห้า กลุ่มต่อมาคือกลุ่มชั้นกลาง ประกอบด้วยบุตรหลานคหบดีที่ผู้ปกครองต้องการให้ได้รับการฝึกฝนอบรมความรู้ มีกิริยามารยาทอย่างชาววัง กลุ่มนี้เข้าไปโดยการถวายตัวเป็น นางข้าหลวง อยู่กับเจ้านายและค่อยๆศึกษาด้วยการรับใช้จนรู้ขนบธรรมเนียมต่างๆ เมื่อมีความรู้อันควรแก่ตนแล้วก็ลากลับบ้านเรือน หรือแต่งงานมีครอบครัว แต่บางคนก็สมัครใจอาศัยอยู่ในวังต่อ โดยรับราชการมีตำแหน่งหน้าที่อาทิ นางพนักงานกลาง เชิญเครื่องเสวยจากห้องเครื่องไปส่งยังพระราชมณเฑียร ทนายเรือน มีหน้าที่นำคำสั่งกิจการไปแจ้งตามตำหนักและเรือนข้าราชการฝ่ายใน จ่าโขลน ทำหน้าที่ดูแลบังคับบัญชาพวกโขลนรักษาวัง และผู้หญิงชาววังที่ไม่ได้เป็นข้าราชการ เป็นต้น กลุ่มสุดท้ายคือโขลน ทำหน้าที่รักษากฎระเบียบและธรรมเนียมวัง รวมทั้งข้าทาสคนรับใช้ของสองกลุ่มแรกคุณดารณี ระบุว่าชาววังกลุ่มนี้แทบไม่อาจเรียกได้ว่าเป็น ชาววัง เพราะมีหน้าที่รับใช้งานชั้นต่ำอยู่ในวัง เป็นสามัญชนที่ทำงานในวังกลุ่มนี้จึงเป็นชาววังเพราะอาศัยอยู่ในวังเท่านั้น สรุปแล้วฝ่ายในจึงเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่มีสตรีดำเนินบทบาทต่างๆเป็นหลักนอกจากพระมหากษัตริย์แล้วก็แทบไม่มีบุรุษคนใดย่างกรายเข้าไปได้เลย